ประจำนะครับเนี่ย อยู่ใกล้ความเจริญกันยังซี่แหละครับ สายเนาะเป็นจุดรวมสาย สายไฟของ MTX นะครับทุกอย่างนะครับ มันจะเป็นซ็อกเก็ตแล้วก็จะมาเสียบกับไอ้ตัวขาวๆเนี้ยนะครับ พอเสียบสายไม้นะครับ ตัวนี้มันก็ ต่อมานะครับ ตรงกรอบไฟนะครับก็จะมีการปรับได้นะครับ ผมก็ได้ลอกออกแล้วก็เดิน ใหม่ ตัวน็อต ที่เรานะครับ ประมาณนี้ ไม่แน่ใจนะครับเท่าไหร่ แต่ว่า มันจะมีปิดหายใจนะครับ กันความร้อนเนาะก็จะมาครอบ ฝั่งซ้ายแล้วก็มีตัวล็อกอีกทีหนึ่ง ให้ดูดีกว่านะครับเผื่อท่านที่กำลังทำรถหรือ ดูไว้เป็นข้อ ครับก็สวัสดีครับ พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับครูเปาเรารักรถนะครับ วันนี้ ผมมารีวิวนะครับเจ้า MTX 125R นะครับคันนี้ นะตัวนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วล่ะนะครับ วันนี้ ถอดชุดสีออกนะครับ มีถังน้ำมัน นะครับ แล้วก็จะมีพวก ฝากระเป๋ากาบข้างอะไรต่างๆนะครับ ถอดออกนะครับ วันนี้ผมมารีวิว นะครับ ให้ทุกท่านได้ดูว่า ระบบสายไฟนะครับ ระบบสายไฟ ของเจ้า MTX 125R นะครับ ของไทยเรานะครับ เขาเดินนะครับมาไว้ยังไงนะครับ เดิมๆนะครับ เผื่อท่านที่ อยากชมไว้เป็นข้อมูลนะครับ หรือว่า มีข้อเสนอแนะก็จะได้คุยกันนะครับ ทักทายมาได้นะครับ วันนี้ เริ่มที่ จุดนี้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นช่วงที่เป็นหน้ากากนะครับ ภายใต้หน้ากากนั้นมีอะไรนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ ภายใต้หน้ากากนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจุดรวมสายเนาะ นะครับ จุดรวมสาย นะครับ จุดรวมสายก็จะมียางครอบนะครับ มียางครอบนะครับปีนให้เบิ้งได้ครับ ปีนให้เบิ้ง วันนี้รีวิวที่บ้านผมเองนะครับ <laughs> ท่านก็จะได้ยินเสียงรถบิ๊กไบค์ผ่านประจำนะครับเนี่ยอยู่ใกล้ความเจริญกันยังซี่แหละครับ <laughs> เอานะครับ จุดแรกนะครับ มาดูที่ผมบรรยายนะครับ ก็คือเป็นครอบ กล่องจุดรวมสายเนาะนะครับ เป็นจุดรวมสายนะครับ สายไฟของ MTX นะครับ ทุกอย่างนะครับ มันจะเป็นช็อกเก็ตแล้วก็จะมาเสียบกับไอ้ตัวขาวๆเนี้ยนะครับ พอเสียบกับขาวๆนี้ก็จะมีไอ้ยางครอบกันน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ครอบไว้แบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือจุดรวมสายนะครับ ส่วนนี้จะเป็นสายไม้นะครับแหมของผมเนี่ยมันก็ <laughs> มันเดิมจัดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ผมว่ามันเริ่มเปื่อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ปี 32นะครับ ถึงปีนี้ก็ 30 กว่าปีแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มเปื่อย อันนี้ก็เริ่ม คือพอชัดละอันนี้ก็เริ่มไปแล้ว ยางมันไปแล้วครับ ยางหุ้ม แต่ว่าไส้ในมันก็ยังโอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายไมค์กับสายวัดรอบนะครับ ก็จะมีสายขึ้นมาตรงนี้ไอ้พวกสายนี่ ดึงให้ดู นะครับไอ้พวกสายนี้เขาก็จะมีจุด ตรงนี้นะครับ เขาจะใช้อันนี้รัดไว้นะครับเสียบลงตรงนี้ พวกนี้ก็จะเป็นจุดรวมนะครับ เป็นฟิวส์เป็นไม่ใช่ฟิวส์เขาเรียก ช็อกเก็ตเนาะช็อกเก็ตนะครับ จุดรวมนะครับต่างๆ ประมาณ 2-3 เส้นนะครับ ผมก็จะเสียบไว้ตรงนี้แหละ นะครับ น็อตผมก็เดิมอยู่แต่ว่า <laughs> ยางผมก็เริ่มมันก็เริ่มแตกบ้างแล้วครับ แต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับ ต่อมานะครับ ตรงกรอบไฟนะครับเขาก็จะมีการปรับให้ปรับได้นะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็จะมีกรอบเรียกว่ากรอบกันน้ำอะไรกันนะครับ กรอบเป็นยางพลาสติกเหมือนกันนะครับ กันน้ำ นะครับ ยางพลาสติกกันน้ำ แล้วก็จะนุ่มๆ ตัวนี้ยังดีอยู่ครับ ยังไม่ได้แตกลายงานนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็นโครง ไม้เนาะ โครงไม้นะครับ นะ โครงไม้นะครับ อันนี้ แล้วก็เอาไม้แปะอีกทีหนึ่งนะครับ เอาเรือนไม้กับวัดรอบแปะอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อต เสียบเข้าไปนะครับ มันจะเป็นน็อตตัวผู้ลงมาแล้วก็ตัวนี้เสียบนะครับ ตัวเมียเสียบแล้วก็ ขันน็อตเข้าไปนะครับ ก็จะยึดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด ช็อกเก็ตสายเนาะเรานะครับ ออกมาหน้าตามันก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยหน้าตาเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จัดระเบียบได้นะครับหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ก็คือภายใต้หน้ากากนะครับ ภายใต้หน้ากาก นะครับ อันนี้ก็คือไฟ ต่อมาก็เป็นแตร แต่ก็ปกติมันจะมีเนี่ยพลาสติกหุ้มแบบนี้ครับ นะพลาสติกหุ้มแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ลอกออกนะครับ กลัวไม่เดิม <laughs> ไหวไปมามันสิรุดออกอีหลี <laughs> เอามีพลาสติกหุ้มแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ครอบแตรนะครับ ด้านหลังก็จะมีครอบกันแผงคอเนาะ กันแผงคอนะครับ แล้วก็จะไล่โชว์ลงมานะครับ ส่วนภายในก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นสวิตช์กุญแจต่อลงมานะครับ มา แล้วก็ลงมานะครับ ก็จะเป็นยาง รองถังเนาะ ยางรองถังนะครับ ยางรองถังก็มีซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็เริ่ม สึกแล้วที่จริงมันต้องแน่นๆนะครับ อันนี้ก็แค่พอได้นะครับ มันหลวมๆแล้วมันนาน นะครับ อันนี้ยางรองถังนะครับ แล้วก็มีสายนะครับ สายลงมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นหม้อน้ำ ก็จะเป็นภาษาไทยเรานี่แหละนะครับ ภาษาไทยเราห้ามเปิดขณะร้อนเหมือนกันนะครับ เป็น หม้อน้ำนะครับ อันนี้แผงหม้อน้ำ นะครับ แผงหม้อน้ำนี่ส่วนมากเราดูด้านหน้านะครับ ด้านหลังนี่คือสวยอยู่นะครับ สวยทุกอันแหละ แต่ว่าด้านหน้า นะครับต้องสังเกตนะครับ พวกรังผึ้งพวกอะไรนะครับ เนี่ยรังผึ้งหม้อน้ำนะครับ มันจะเป็นเรียงชิดติดกันแบบนี้นะครับ ของผมมันก็มียับบ้างนะครับ อันนี้คือหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ ไล่ลงมาก็คือสายที่ผมเคยเล่าให้ท่านฟังนั่นแหละ นะครับ ส่วนหม้อน้ำนี่หลายท่านนะครับ เป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับ MTX หลายท่านก็ การระบายความร้อนไม่ดีนะครับตามหาซื้อหม้อน้ำเดิมก็ค่อนข้างที่จะ ยากนะครับ หลายท่านก็เลือกวิธีที่จะแบบ เปลี่ยนรังผึ้งเอานะครับ ก็ได้นะครับ ใช้ดีเหมือนกันนะครับ เอาใบนี่แหละครับ ไปให้พี่เขาเปลี่ยนรังผึ้งให้นะครับ พี่ช่างนะครับ เปลี่ยนรังผึ้งให้ อยากได้แบบไหนจัดไปเลยนะครับ ถือเขาลานหม้อน้ำเลยก็ได้นะครับ บางคนว่า ก็แล้วแต่นะครับ ชอบ แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อนะครับ ท่อจากหม้อน้ำนะครับ มันจะอ้อมมาฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะไปหาถังพักน้ำนะครับ ถังพักน้ำตรงนี้นะครับ อ้อมลงตรงนี้นะครับ อ้อมลงตรงคอเนี่ยครับ ตรงโครงก็จะมีที่ล็อกนะครับ ซูมไกลๆก่อน ที่ล็อกนะครับ ไอ้แตกๆนี่คือมันหมด <laughs> มันใกล้จะหมดสภาพนะครับของผม <laughs> มันเก่าแล้วครับ รีวิวอันเก่าให้ดูนะครับ ฝุ่นกันหลายๆ นะครับ นี่แหละนะครับ จะอ้อมมาตรงนี้ นี่ก็เป็นท่อหม้อน้ำนะ ลงไปหาเสื้อสูบนะครับ แล้วก็หัวเทียนนะครับ ตรงนี้ หลังหม้อน้ำก็จะมี แผงกันหม้อน้ำเนาะ แผงกันมาประกบกับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงมา ก็จะมีตัวล็อกคล้องสายนะครับ ไอ้สายพวกคันเร่งพวกอะไรก็จะมาล็อกตรงนี้นะ ปกตินะครับพอล็อกตรงนี้นี่แหละ นะมันจะมีเป็นงอๆเนาะครับเนาะเป็นงอๆนะครับตอนไว้นี่แล้วก็ยัดลงไปนะครับ อันนี้ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร <laughs> แผ่นชาร์จหรือเปล่า <laughs> มันเขียนไว้ว่าอะไรเนี่ย12 โวลต์น่าจะเกี่ยวกับไฟนะครับ แผ่นชาร์จนะครับน่าเป็นแผ่นชาร์จแหละนะครับ ก็จะประกบกันแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีกล่องรีเลย์หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่แน่ใจนะครับ เท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าวันนี้รีวิวให้ทุกท่านดูว่าการวางมันวางยังไงนะครับ วางอย่างนี้นะครับ วางแบบนี้แหละ นะครับ แล้วก็จะมีตัว คล้องเนาะ ตัวคล้องสายนะ เดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวคล้องสายนะครับ แล้วก็วางไล่แบบนี้ ลงมานะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นคอยนะครับ คอยหัวเทียนเนาะ จุดระเบิดตู้มไปนี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัววัด อุณหภูมินะครับ วัดอุณหภูมิก็ไล่ลงมาแบบนี้ นะครับ ก็ไล่ลงมานะครับ มาดู ตรงนี้หน่อยโช้ค เป็นโช้คแล้วก็ เป็นโช้คตัวเดียวนะครับโช้คเดียวนะครับ ก็ยื่นลงมาแบบนี้ นะครับ เป็นกรอง ตัวนี้ กรองอากาศด้านบนนะครับกรองอากาศด้านบนนะครับก็จะเป็นแบบประมาณนี้ มันก็จะมีตัวลิ้นนะครับลิ้นตัวนี้ขึ้นมาหายใจนะครับแล้วก็มีแผ่น กันความร้อนเนาะ ปกติตัวนี้มันต้องไม่มีลายนะครับแต่อันนี้คือมันห่างนะครับมันเก่ามันเปื่อยนะครับมันก็เลยแตกลายนะครับ ก็มีของแท้นะครับของแท้ของเทียมก็มีขายนะครับตัวนี้ ถ้าไม่ซีเรียสก็หลายคนก็แต่ก่อนเนี่ยผมก็เอา พวกท่อไฮดรอลิกนะครับ มักแมคโครไลท์นะครับไปขอน้ำเพลินนะครับ ท่อไฮดรอลิกนะครับท่อยางไฮดรอลิก หรือท่อ ท่อ หม้อน้ำแบบนี้ก็ได้นะครับทนความร้อนหน่อยเอามาใส่ก็ดีเหมือนกันครับแล้วแต่นะครับแต่ถ้าแท้มันก็จะมี <coughs> ของ Honda มันจะมีต้องดูด้านหน้านะครับต้องดู ส่องยังกระเลขเลยนะครับมาเขียน MTX อะไรนี่แหละครับ rubber นะครับ อันตัวนี้มันก็ ตัวหนังสือมันก็เริ่มลึบเริ่มลบไปแล้วโอ้ยตกเล่า เริ่มลบไปบ้างแล้วนะครับ <laughs> ฮะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็พิจารณาเอานะครับท่าน ที่ชอบแปลงใช้งานก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับ ลงมาก็จะเป็นกรองนะครับแล้วก็จะเป็น กล่องเครื่องมือนะครับกล่องเครื่องมือมันก็จะมีเครื่องมือ <laughs> โอ้ยกล่องเครื่องมือก็จะมีเครื่องมือนะครับพอเราเปิดออก มันก็จะมีแบบนี้นะครับมีสายรัดอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ฝาปิดอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นของมันนะครับ มีตีรหัส KE1 นะครับเป็นของ MTX ก็วางอันนี้ก่อน แล้วก็จะมีเครื่องมือแล้วก็เอาเครื่องมือใส่เข้าไปในกล่องนะครับ ใส่เข้าไปในกล่องแล้วก็อันนี้แปะอีกทีหนึ่ง อันนี้ไม่แปะดูนะครับรีวิวมือเดียวนะครับโอเค ครับตอนนี้ก็จะเป็นท่อนะครับไม่รีวิวนะครับไปดูรีวิวงวดที่แล้วนะครับผม อ้อมมาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายนะครับสาย สังเกตว่าสายไฟเขาจะขึ้นด้านซ้ายนะครับขึ้นด้านซ้ายนะครับ ขึ้นด้านซ้ายออกจากจุดรวมสายที่ผมว่านั่นแหละนะครับแล้วก็จะมาอ้อมมาฝั่งซ้ายแล้วมีตัวล็อกอีกทีหนึ่ง ตัวล็อกสายอีกทีหนึ่งนะครับมันจะแปะอยู่กับไอ้เนี้ยแปะอยู่กับไอ้ ลูกยางนะครับลูกยางรองถังเนาะ นะครับต่อมาก็จะมาลงกล่องไฟนะครับ กล่องไฟมี2รุ่นนะครับถ้าเป็นรถไทยนี่ จะมีปลั๊กแบบเนี้ย เสียบซ็อกเก็ต นะครับ2หัวนะครับ1 2นะครับ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นน่าจะเป็นปลั๊กกลมนะครับ สมัยผมทำรถผมเคยสั่งกับพี่เขามาใส่อยู่นะครับเป็นปลั๊กกลมนะครับแต่ถ้าเป็นรถไทยก็บ้านเราก็นี่แหละครับเป็นกล่องแบบนี้แหละ นะครับ แล้วก็เป็นชุดสายอ่ะเห็นมุมกว้างดีกว่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดสายนะครับ สายไฟก็ไล่ลงมาแบบนี้ครับปื๊ดไล่ลงมาแบบนี้ นะครับ ไล่ลงมาแบบนี้ ก็จะมีช็อกเก็ตเนาะช็อกเก็ตเสียบ แล้วก็อ้อมมาแบบนี้นะครับ อ้อมใต้โครงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ทำหน้าที่รัด แต่ผมไม่ได้รัด <laughs> มันหลุดออกไปหรือจังไดบุนะเดี๋ยวจะรัดใหม่นะครับ เอา ยังไงนี่ อ่ะนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นท่อเราเนาะท่อตรงนี้บุบนะครับ บุบนี่คือบุบมาจาก โรงงานนะครับเขาให้บุบมานะครับ ถ้าตัวไหนไม่บุบแสดงว่าไม่โรงงานเนาะประมาณนี้ อันนี้ก็ถังพักน้ำเรานะครับ เนี่ยสายไฟก็จะมานี่ปื๊ดมานะครับ มาลอดใต้ตัวนี้มาแล้วก็ขึ้นขาคางนี้นะครับปึ๊บ เสียบกับเขานี่แล้วก็มาลอดใต้ตัวนี้นะครับ มาแล้วก็ เอามาลงกับ ตัวนี้จะเป็นช็อกเก็ตเสียบกับถัง2ทีอีกทีหนึ่งนะครับ ถัง2ทีอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ของผมก็ไม่ได้ใส่แล้วครับมันเก่าแล้ว เวลาเติมก็เปิดตัวนี้ออกแล้วก็เทลงตรงนี้เนาะ เทลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดไว้แล้วก็ปิดกลับเนี้ยนะครับ นะครับ อันนี้รีวิวนะครับ อันนี้เป็นตัวฉกาจนะครับ คือหนูนะครับ มันเหี่ยนแล้วครับ เริ่มกัดไปบ้างแล้วนะครับ เนี่ยกัดกินสายพอแล้วนี่ต้องเอาสกอตเทปพันแล้วนี่ นะครับ จริงๆตัวนี้นี่ มันน่าจะกัดมาจากพี่เจ้าของเดิมแหละ นะผมก็ไม่ได้ดูแล <laughs> เดี๋ยวจะซ่อมอยู่นะครับ ก็จะมาจุดนะจุดแยกนะครับ พอจุดแยกปั๊บก็จะแยกออกเป็นไฟเลี้ยวบ้าง ไฟท้ายบ้าง ไฟเบรกบ้าง ไฟอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่กระจายมานะครับ ก็จะขึ้นมานี่ก็เข้าไปสู่ ภายในไอ้บางโคลนเนาะ นะครับไอ้บางโคลนมันก็จะเป็นร่องนะครับ ก็วิ่งตามร่องมาแล้วก็ลงฝั่งนั้นนะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ได้ถอดนะครับ ตัวนี้ถอดยากเลยบ่ถอดให้เบิ่งนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหายใจเนาะนะมีอะไรมันก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับ หนูหน่อยหนูใหญ่เขาเตรียมมันตันอยู่ในหมอนี่นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โดยรวมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้ามองมุมบนนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ มองมุมบนก็จะประมาณนี้ นะครับ ที่จริง การเดินสายนะครับ ในคู่มือมันก็จะมีนะครับ ผมก็มีคู่มือเหมือนกันครับ ตอนแรกแต่อ่านยังไงมันก็ มันไม่ใช่เป็นภาพ3มิติเนาะมันเป็น2มิตินะอยู่ในคู่มือมันก็ ไอเราก็แบบไม่ค่อยมีความรู้แบบชำนาญมากก็เลย เลยว่าถ้ามันมีตัวจริงก็รีวิวตัวจริงให้ดูดีกว่านะครับเผื่อท่านที่กำลังทำรถหรือ ดูไว้เป็นข้อมูลนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ การเดินสายของเขาก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือภายใต้ชุดสีเนาะแล้วก็ภายใต้หน้ากากมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้มาดู ส่วนโครง เดี๋ยว ปาดก่อน เนี่ยขี้ฝุ่นเยอะมาก โครงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเชื่อมมีอะไรประมาณนี้คือ โรงงานนะครับโรงงานเขาให้มานะครับประมาณนี้ นะครับ ก็อย่างที่ผมได้ เรียนทุกท่านไปแล้วนะครับว่า โครงกับคู่มือนะครับรถขาวโครงก็ต้องขาวนะครับ ถ้าเป็นไทยนะครับรถขาวโครงขาวนะครับ อย่างคันแดงผมก็ เป็นโครงแดงนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ส่วน พวก อะไรต่างๆนะครับ อุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็เหมือนกับรีวิวที่แล้วนะครับ ให้ท่านได้ชมนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อที่จะ เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ว่าการเดินสายการอะไรยังไงเอายังไงอ๋อพวกนี้นะครับ รีวิวอีกนิดนึงนะครับ ตรงไฟเลี้ยวก็จะอ้อมมานี้แล้วก็มีกิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นคล้ายๆเข็มขัดนะครับ ขัดแล้วก็ เนี่ยโทษนะครับ เดี๋ยวไปดึงฝั่งโน้นดีกว่าอ่ะฝั่งนี้ก็ได้เอาตัวนี้ก็ได้ อันนี้ครับก็จะเป็นเข็มขัดนะครับ ดึงออกดึงเข้าได้ก็จะมีที่ รัดอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะไขว้กันแบบนี้ ไขว้กันแบบนี้นะครับลงมานะครับ ก็ คงประมาณนี้นะครับสำหรับ รีวิวนะครับ ภายใต้หน้ากากแล้วก็บังโคลนของเจ้า MTX 125R นะครับ สีเดิมสติกเกอร์เดิม ลมยางไม่เดิมนะครับ จากโรงงานไทยนะครับ เมื่อปี 2532 วันนี้รีวิวให้ท่านดูในปี 2565 นะครับ อะไรบางอย่างนะครับ ก็เก่าตามสภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นหยากไย่นะครับ อันนี้ก็เป็นหยากไย่ที่มันขึ้นในรถผมนะครับ เป็นงานศิลปะสัน <laughs> ไม่ใช่นะครับ ปกติก็มันไม่มีนะครับ อันนี้ก็ไม่รีวิวนะครับ ให้ท่านดูว่า บางทีก็ปัดออกหน่อยก็ดีนะครับ นี่ นานๆขี่ที่นะครับ ก็ได้ทำความสะอาดและรีวิวพบปะกับพี่น้องทีนึงนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เสียสละเข้ามาชมนะครับ เสียสละคำว่าเบิ้งรถห้างนะครับ ยังไงนะครับ ก็ ฝากแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ อย่าลืมนะครับสโลแกนเรานะครับถ้าคุณมักรถห้างนะครับ คุณคือเพื่อนเรานะครับเราเป็นเพื่อนกันนะครับกับผมนะครับครูเปาเรารักรถ มาพบทุกท่านวันนี้วันหยุดนะครับ นานๆทีก็มาเจอกันนะครับมีข้อคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับก็คุยกันนะครับ มีถ้าท่านคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์ฝากติดตามคลิปด้วย นะครับแล้วจะมีรีวิวอื่นๆนะครับพวกตระกูลรถห้างทั้งหลายเลยนะครับ กองเอเล่อยู่พุ่นละครับ <laughs> มีแต่แนวกินเงินพี่น้องเอ้ย นะครับ เอาก็ของชอบเนาะนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีรถรุ่นไหนนะครับก็คุยกันนะครับ ทักทายทาง Facebook นะครับช่อง Facebook หรือก็ ทาง Inbox ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ โชคดีทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีแหงนะครับถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านทุกคน นะครับสวัสดีครับ